อ้าวพี่ภูมิ
ครับ
ทำอะไรอยู่อะ
กำลังจะเล่นเกมครับ
กำลังจะเล่นเกมอันนี้ก็เพิ่งเข้ามากลับมาถึงบ้านนะครับ
ครับ
แม่ว่าไปอาบน้ำทำการบ้านก่อนดีไหม การบ้านมีหรือเปล่า
มีอยู่ครับเดี๋ยวค่อยทำก็ได้
เอาเดี๋ยวค่อยทำอีกละ แล้วจะเล่นเกมอีก
ครับ
โอ๊ยปวดหัวจริงๆเลย
นี่เธอทำไมเธอไม่ใส่รองเท้าล่ะ โอเคเดี๋ยวฉันค่อยใส่นะกันอ่ะใส่ก่อนแล้วกัน อืออือ เอาใส่ใช่ไหม ชี้ชี้ ได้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  ได้ได้ได้ทำไมเธอใส่ทำไม โอ๊ยเบื่อแล้ว ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า
อ้าวเจสซี่ มานี่ก่อนแล้ว ดูทำอะไรไว้เนี่ย เรี่ยราดเต็มไปหมดเลยเล่นอะไร
อืม
เล่นอะไรอยู่คะ
เล่นบาร์บี้ค่ะ
แล้วทำไมหนูถึงไม่เก็บของเล่น
ลืม
ลืมเหรอ รีบๆเก็บเลยนะดูสิ เล่นแล้วก็ไม่เก็บกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยแบบนี้ไม่ไหวนะ
ขอโทษค่ะ
ต้องให้แม่พูดอีกสักเท่าไหร่เนี่ยฮะ เอ้าพี่ภูมิ
ครับ
อะไรเนี่ย ยังไม่ไปอาบน้ำอีกฮะยังจะมานั่งเล่นกีตาร์อยู่อีกอะ แล้วเมื่อไหร่จะไปอาบน้ำ
เดี๋ยวสักพักครับ
กันบ้านล่ะ
ยังยังไม่ทำ
เอ้า
เดี๋ยวค่อยทำ
โอ้ยจะต้องให้แม่บ่นปากเปียกปากแฉะไปถึงไหนเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยฮะ เมื่อกี้เจสซี่ก็ทีนึงนะเล่นของเล่นแล้วก็ไม่เก็บ แล้วเมื่อไหร่จะไปอาบน้ำทำการบ้านเนี่ยอีกแป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่มันนานเท่าไหร่ฮะ ต้องให้แม่บ่นตลอดเลย แล้วนั่นอะไร ทำไมไม่ปิดคอมจะเล่นอยู่เหรอ
ครับ
โอ้ยตาย อ้าวเจสซี่ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อกำลังตั้งโจทย์ค่ะ แล้วก็ต้องครูให้สร้างโจทย์แล้วก็ทำเองเลยค่ะ
ค่ะเป็นการบ้านเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม อุ๊ยแม่หนูทำผิด
ก็ยังลบมาลบสิคะลูก
เออ ยางลบหนูเอาไปเพื่อนยืมหนูค่ะ
เพื่อนยืมหรือว่าหนูทำหาย
เพื่อนยืม
ฮะ
เพื่อนยืมค่ะ
ทำไมให้เพื่อนยืม
เพื่อนบอกว่าไม่มียางลบใช้
ไม่มียางลบแล้วเพื่อนเอาคืนหรือยัง
ยัง
นั่น แล้วจะเอายังไง ทำการบ้านแล้วก็ไม่มียางลบเนี่ยแล้วจะเอาอะไรมาลบล่ะฮะ อะไรกันเนี่ย แล้วไม่มีแล้วเหรอยางลบ แล้วหนูจะได้ยางลบคืนไหมเนี่ย
คงไม่ได้ค่ะ เพื่อนใช้หมดแล้ว
เพื่อนใช้หมดแล้วอืม ดีเลย เวลาให้เพื่อนยืม หนูก็ต้องให้เพื่อนเอาคืนด้วยรู้ไหมแล้วพอเราจะใช้เนี่ยเราไม่มี ทำไมต้องให้แม่พูดตลอดเลย
เอ้ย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 
เอาอีอี
พัดอรหันต์เพีย
เฮ้ย
อ้าวเด็กๆยังไม่ไปอาบน้ำกันอีก
ฮะ พัดอรหันต์
มัวแต่เล่นอะไรกัน
เล่นต่อสู้ครับ
เล่นต่อสู้ค่ะ
เล่นต่อสู้แล้วเดี๋ยวร้องไห้อีกนะ
เอ้ย
ร้องไห้อีกแล้วแม่จะซ้ำเลยนะ ฮะบอกว่าให้ไปอาบน้ำแต่งตัวมากินข้าวทำกันบ้าน โอ๊ย อะไรกันเนี่ย
เอ๊ะ แป๊บนึงค่ะแม่
เอา
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอา
อะไรอะไร นั่นเห็นไหมแม่บอกแล้ว บอกแล้วไม่ฟัง เล่นกันแล้วก็ต้องร้องไห้กันอีกเนี่ย แล้วภูมิทำไมเล่นน้องแรง
ซี่เล่นแรงก่อนครับ
พี่ภูมิมาแหละ
นั่น
ซี่แหละ
พี่ภูมิมาแหละ
ไม่ต้องไม่ต้องแม่เห็นเลยสองคนเนี้ย
ซี่แหละ
หนูก็ใช่ย่อยนะเล่นพี่เขาก็แรงเหมือนกัน ไปอาบน้ำได้หรือยัง
ครับ
อ่า ภูมิแม่ขี้บ่นจังเลยอ่ะ
เออใช่พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
บ่นบ่นบ่นทุกวันเลย เลิกโรงเรียนมาก็ต้องมาฟังแม่บ่น ทำนู่นทำนี่ทำอะไรก็ไม่ได้ คอยแต่จะให้ทำอาบน้ำทำกันบ้านอย่างเดียว
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละเลิกโรงเรียนมาพี่ก็อยากจะเล่นเกมให้สบายใจซะหน่อย แต่แม่ก็ตามมาหมดทุกที เล่นโทรศัพท์ก็ไม่ได้ เล่นกีตาร์ก็บ่น บ่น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 
อย่างนี้เราต้องประท้วง
พี่คิดออกแล้ววิธีที่ที่จะไม่ทำให้แม่บ่น
อะไรล่ะพี่
ถ้าเราไม่อยากให้แม่บ่นเราต้องเป็นเด็กดี จริงๆที่แม่พูดมาก็ถูกนะ เราเลิกโรงเรียนมาก็ควรที่จะทำหน้าที่ของเราก่อน อาบน้ำทำการบ้านกินข้าวให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะเล่นอะไรแม่ก็ไม่ห้ามหรอก ยิ่งน้องนะเรื่องของเล่นอ่ะต้องเก็บให้เรียบร้อย
พี่ก็เหมือนกัน กลับมาถึงบ้านก็อย่าเปิดคอมเล่นเกม ถ้าเราทำได้อย่างนี้ บ้านก็คงจะสงบสุขอีกเยอะ พวกเราไม่ต้องฟังแม่บ่น และเราก็จะได้เป็นเด็กดีด้วย
งั้นตกลงตามนี้นะ
โอเค